ปหาราทสูตร ว่าด้วยท้าวปหาราทะจอมอสูร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ ควงไม้สะเดา ที่นเลลุยักษ์สิงสถิต ใกล้กรุงเวรัญชา ครั้งนั้น ท้าวปหาราทะจอมอสูร เข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ยืนอยู่ ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามท้าวปหาราทะจอมอสูรว่า ปหาราทะ พวกอสูรย่อมอภิรมย์ในมหาสมุทรบ้างหรือ ท้าวปหาราทะจอมอสูรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกอสูรย่อมอภิรมย์ในมหาสมุทร ปหาราทะในมหาสมุทรมีธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาสักเท่าไหร่ ที่พวกอสูรเห็นแล้วย่อมอภิรมย์ มีแปดประการพระเจ้าข้า แปดประการเป็นไฉน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาสมุทรลาด ลุ่ม ลึก ลงไปโดยลำดับ หาได้โกรกชันเหมือนเหวไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทร ลาด รุ่มลึก ลงไปโดยลำดับ หาได้โกรกชันเหมือนเหวไม่ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่หนึ่ง ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง มหาสมุทรเต็มเปี่ยมเสมอไม่ล้นฝั่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทรเต็มเปี่ยมอยู่เสมอไม่ล้นฝั่ง นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่สอง ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง มหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพ เพราะในมหาสมุทรคลื่นย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่ง ให้ขึ้นบกทันที ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพ และในมหาสมุทร คลื่นย่อมซัดเอาซากศพ เข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกทันที นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่สาม ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง แม่น้ำสายใหญ่ๆบางสาย คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิราวดี สรภู มหี แม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้ว ย่อมละนามและโคตรเดิมหมด ถึงความนับว่ามหาสมุทรนั่นเอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่แม่น้ำสายใหญ่ๆบางสาย คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิราวดี สรภู มหี แม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้ว ย่อมละนามและโคตรเดิมหมด ถึงความนับว่ามหาสมุทรนั่นเอง นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่สี่ ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง แม่น้ำทุกสายในโลก ย่อมไหลไปรวมยังมหาสมุทร และสายฝนจากอากาศตกลงสู่มหาสมุทร มหาสมุทรก็มิได้ปรากฏว่าจะพองหรือเต็ม เพราะน้ำนั้นๆ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่แม่น้ำทุกสายในโลก ย่อมไหลไปรวมยังมหาสมุทร และสายฝนจากอากาศตกลงสู่มหาสมุทร มหาสมุทรก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็ม เพราะน้ำนั้นๆ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่ห้า ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง มหาสมุทรมีรสเดียว คือรสเค็ม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทรมีรสเดียว คือรสเค็ม นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่หก ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง มหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิด ในมหาสมุทรนั้นมีรัตนะเหล่านี้ คือแก้วมุกดา แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ สัง ศิลา แก้วประภาส เงิน ทอง ทับทิม มรกต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิด ในมหาสมุทรนั้นมีรัตนะเหล่านี้ คือแก้วมุกดา แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ สัง ศิลา แก้วประภาส เงินทอง ทับทิม มรกต นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่เจ็ด ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ อีกประการหนึ่ง มหาสมุทรเป็นที่พำนัก อาศัยของพวกสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรนั้นมีดังนี้ คือ ปลาติมิติมิงคลา ปลาติมิระมิงคลา พวกอสูร นาค คนธรรพ์ แม้ที่มีร่างกายประมาณร้อยโยชน์ สองร้อยโยชน์ สามร้อยโยชน์ สี่ร้อยโยชน์ ห้าร้อยโยชน์ก็มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่มหาสมุทรเป็นที่พำนักอาศัยของสิ่งที่มีชีวิตใหญ่ๆ และสิ่งที่มีชีวิตในมหาสมุทรนั้นมีดังนี้ คือ ปราติมิติมิงครา ปราติมิระมิงครา พวกอสูร นาค คนธรรพ์ แม้ที่มีร่างกายประมาณร้อยโยชน์ สองร้อยโยชน์ สามร้อยโยชน์ สี่ร้อยโยชน์ ห้าร้อยโยชน์ ก็มีอยู่ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่แปด ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้แล ธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา แปดประการ ในมหาสมุทรที่พวกอสูรเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ภิกษุทั้งหลาย ย่อมอภิรมย์ในธรรมวินัยนี้บ้างหรือ ปหาราทะ ภิกษุทั้งหลายย่อมอภิรมย์ในธรรมวินัยนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในธรรมวินัยนี้มีธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาสักเท่าไหร่ ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ มีแปดประการ ปหาราทะ แปดประการเป็นไฉน ปหาราทะ มหาสมุทรลาด ลุ่ม ลึก ลงไปโดยลำดับ ไม่โกรกชันเหมือนเหว ฉันใด ในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการกระทำไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ มิใช่ว่าจะมีการบรรลุอรหัตผลโดยฉับพลัน ปหาราทะ ข้อที่ธรรมวินัยนี้มีการศึกษาไปตามลำดับ มีการกระทำไปตามลำดับ มีการปฏิบัติไปตามลำดับ มิใช่ว่าจะมีการบรรลุอรหัตผลโดยฉับพลัน นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่หนึ่ง ในธรรมวินัยที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะ มหาสมุทรเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ล้นฝั่งฉันใด สาวกทั้งหลายของเราก็ฉันนั้นเหมือนกัน ไม่ร่วงสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต ปหาราทะ ข้อที่สาวกทั้งหลายของเราไม่ร่วงสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้ แม้เพราะเหตุแห่งชีวิต นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่สอง ในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้ว เห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะ มหาสมุทรไม่เกลื่อนด้วยซากศพ เพราะในมหาสมุทร คลื่นย่อมซัดเอาซากศพเข้าหาฝั่งให้ขึ้นบกทันที ฉันใด ปหาราทะฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลผู้ทุศีล มีบาปธรรม มีสมาจารไม่สะอาด น่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่ว มิใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ มิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เน่าใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นเพียงดังหยากเยื่อ สงฆ์ย่อมไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้น ประชุมกันยกวัดเธอเสียทันที แม้เขาจะนั่งอยู่ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็จริง ถึงกระนั้น เขาก็ชื่อว่าห่างไกลจากสงฆ์ และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเขา ปหาราทะ ข้อที่บุคคลผู้ทุศีล มีบาปธรรม มีสมาจารไม่สะอาด น่ารังเกียจ ปกปิดกรรมชั่ว มิใช่สมณะ แต่ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ มิใช่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ แต่ปฏิญญาว่า ประพฤติพรหมจรรย์ เน่าใน ชุ่มด้วยราคะ เป็นเพียงดังหยากเยื่อ สงฆ์ย่อมไม่อยู่ร่วมกับบุคคลนั้น ประชุมกันยกวัด เธอเสียทันที แม้เขาจะนั่งอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ก็จริง ถึงกระนั้น เขาก็ชื่อว่าห่างไกลจากสงฆ์ และสงฆ์ก็ห่างไกลจากเขา นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่สาม ในธรรมวินัยนี้ที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะ แม่น้ำสายใหญ่ๆ บางสาย คือแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิราวดี สรภู มหี แม่น้ำเหล่านั้นไหลไปถึงมหาสมุทรแล้ว ย่อมละนาม และโคตรเดิมหมด ถึงความนับว่ามหาสมุทรนั่นเอง ฉันใด ปหาราทะ ฉันนั้นเหมือนกัน วรรณะสี่เหล่านี้ คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ สูตร ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ย่อมละนามและโคตรเดิมเสีย ถึงความนับว่าเป็นสมณะสากยบุตรทั้งนั้น ปหาราทะ ข้อที่วรรณะสี่เหล่านี้ คือ กษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ สูตร ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ย่อมละนามและโคตรเดิมเสีย ถึงความนับว่าเป็นสมณะสากยบุตรทั้งนั้น นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่สี่ ในธรรมวินัยนี้ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะแม่น้ำทุกสายในโลกย่อมไหลไปรวมยังมหาสมุทร และสายฝนจากอากาศตกลงสู่มหาสมุทร มหาสมุทรก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็ม เพราะน้ำนั้นๆฉันใด ปหาราทะฉันนั้นเหมือนกัน ถึงแม้ภิกษุเป็นอันมาก จะปรินิพพานด้วย อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นิพพานธาตุก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็ม ด้วยการปรินิพพานนั้น ปหาราทะ ข้อที่ถึงแม้ภิกษุเป็นอันมาก จะปรินิพพานด้วย อนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นิพพานธาตุก็มิได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็ม ด้วยการปรินิพพานนั้น นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาประการที่ห้าในธรรมวินัยนี้ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็มฉันใด ปหาราทะฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมวินัยนี้มีรสเดียว คือวิมุตติรส ปหาราทะ ข้อที่ธรรมวินัยมีรสเดียว คือวิมุตติรส นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาประการที่หก ในธรรมวินัยนี้ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะมหาสมุทรมีรัตนะมากมายหลายชนิด รัตนะในมหาสมุทรนั้นมีดังนี้ คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์สังศิลา แก้วประภาส เงินทองทับทิม มรกตฉันใด ปหาราทะฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมายหลายชนิด รัตนะในธรรมวินัยนั้นมีดังนี้ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ปหาราทะ ข้อที่ธรรมวินัยนี้มีรัตนะมากมายหลายชนิด รัตนะในธรรมวินัยนั้นมีดังนี้ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาประการที่เจ็ด ในธรรมวินัยนี้ที่ภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะมหาสมุทรเป็นที่พำนักอาศัยของสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ สิ่งที่มีชีวิตในมหาสมุทรนั้นมีดังนี้ คือปลาติมิติมิงครา ปาติมิระมิงครา พวกอสูร นาค คนธรรพ์ แม้ที่มีร่างกายประมาณหนึ่งร้อยโยชน์ สองร้อยโยชน์ สามร้อยโยชน์ สี่ร้อยโยชน์ ห้าร้อยโยชน์ มีอยู่ ฉันใด ปหาราทะฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมวินัยนี้ก็เป็นที่พำนักอาศัย แห่งสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ สิ่งมีชีวิตในธรรมวินัยนี้มีดังนี้ คือ พระโสดาบัน ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล พระสกทาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามิผล พระอนาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งอนาคามิผล พระอรหันต์ ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ ปหาราทะ ข้อที่ธรรมวินัยนี้ เป็นที่พำนัก อาศัย แห่งสิ่งมีชีวิตใหญ่ๆ สิ่งมีชีวิตในธรรมวินัยนี้ มีดังนี้ คือ พระโสดาบัน ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล พระสกทาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งสกทาคามิผล พระอนาคามี ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อกระทำให้แจ้ง ซึ่งอนาคามิผล พระอรหันต์ ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ นี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมา ประการที่แปด ในธรรมวินัย นี้ที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้วเห็นแล้ว จึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทะในธรรมวินัยนี้ มีธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมา แปดประการนี้แล ที่ภิกษุทั้งหลาย เห็นแล้วเห็นแล้วจึงอภิรมย์อยู่ ปหาราทสูตรที่เก้าจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ ยี่สิบสาม อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้า หน้าที่ สองร้อย ถึง สองร้อยหก